เก้าหนึ่งหนึ่ง Special Selection ใครที่เป็นแฟนรถต้องรู้อยู่แล้วว่าที่นี่นายวันวัน
ครับ
อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวพาทัวร์เรียกว่าทุกซอกทุกมุมทุกชั้นเลยแล้วกัน
เก้าเก้าหกเทอร์โบครับปีสองพันสองวิ่งมาแค่สามหมื่น
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
จริงๆน้อยนะเพราะว่ารถมันยี่สิบกว่าปีละเก้าเก้าเจ็ด Carrera โฟร์ เอส Cabriolet แต่คันนี้มันเป็นสีพิเศษ
อือฮึ Mark ทู อ่า
ในยุคมันเรียกว่า Macadamia Nut Brown นี่เป็นคนตีกอล์ฟที่ใส่ชุดหล่อที่สุดที่ผมเห็นมาแล้วเนี่ยโอ้โห
วันนี้นะเรามาเยี่ยมบ้านหลังใหม่ สวัสดีครับพี่โต้ง
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เข้ามาบ้านหลังใหม่
น้องอาร์ต ครับเหมือนเป็นอีกหลังหนึ่งที่ผมทำมาเก็บรถแล้วก็เฉพาะ
อืม
Porsche เท่านั้นด้วย
มันอยู่ใกล้ๆที่เดิมใช่ไหม
ครับ ใกล้เลยครับ
อ่า อันนี้เรียกว่า
เก้าหนึ่งหนึ่ง Special Selection
เก้าหนึ่งหนึ่ง Special Selection ใครที่เป็นแฟนรถต้องรู้อยู่แล้วว่าที่นี่นายวันวันคือ
ครับ
Porsche เนาะ
ใช่ครับ
อ่าทำไมถึงชื่อนี้พี่
ที่อาร์ตกับรายการเคยไป
ครับ
สองปีที่แล้วเนอะ
ใช่
ก็อันนั้นเป็นเหมือนกับบ้านที่เราเก็บซูเปอร์คาร์
อ่า
ทุกแบรนด์
อ่าฮะ
ทีนี้บ้านนั้นเนี่ยก็จอดได้ประมาณสิบนิดๆคัน
อ่าเต็มที่อัดๆเลยไม่เกินสิบห้านะ
อ่าสิบสี่มากมากสุดละไม่มีช่องเดินละ
เรียกว่าโอ้โห สิบสี่ ไปช่องเดินแล้ว
ทีนี้พอ บางทีพอกลุ่มมันใหญ่ขึ้นอ่ะเพื่อนๆเปลี่ยนรถกันบ่อยแบบ
อ่า อ่า
แลกนู่นแลกนี่อ่ะคันนี้แปะไว้ก่อนจอดไม่พอ
อ๋อ
ก็เลยตอนแรกหาที่เช่ากัน
อ่า
ไม่มีใครให้เช่าเลยแถวนี้
อ่า
ก็มีมีหลังเนี้ยเขาขาย
ขายโอ้เขาขาย
พอดี
เขาขาย
แต่ว่าไม่ไม่ใช่โครงนี้นะก็คือเป็นบ้านแบบ
อืมเป็นบ้านปกติอะ
ใช่ใช่ใช่คุยกับเพื่อนที่เป็นดีไซเนอร์ว่าเออเนี่ยความต้องการของเราคือเราอยากจอดรถเยอะๆในบ้าน เขาก็ดีไซน์มาว่างั้นต้องกี่ชั้นสี่ชั้นอะไรเงี้ยก็ก็จัดแล้วก็ทำ load น้ำหนักให้มันรองรับกับการจอดรถเยอะๆอะไรเงี้ย
อือฮะ
แต่ว่าก็มีดีไซน์ของ ที่เราต้องการให้มันแบบเป็นแบบว้าวแบบเข้ามาแล้วแบบสนุกอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าการเก็บรถมันมันน่าสนุก
อ๋อ อืม พาไปดูหน่อย
ได้เลยครับ
โอ้คันแรกเข้ามาเนี่ยเป็นความฝันวัยเด็กของผมเลยนะ
เก้าเก้าหกเทอร์โบครับปีสองพันสอง
โอ้โห อ่า
ก็
คันนี้เป็นไงบ้าง condition เป็นไงบ้างพี่
คันนี้รถของ เอ เอ เอส แล้วก็วิ่งมาแค่สามหมื่น
อ่าฮะโอ้โห โอ้โห
จริงๆน้อยนะเพราะว่ารถมันยี่สิบกว่าปีละคันนี้ไปที่บ้านของเจ้าของรถอ่ะเขาก็จอดเหมือนในห้องแบบนี้ครับ
ในห้องอย่างนี้เหรอ
ครับ
เรียกว่าเปลี่ยนที่จอดแล้วกัน มาจอดที่นี่
ใช่ใช่ใช่คนที่เป็นเจ้าของท่านถัดไปอ่ะก็มีโอกาสที่จะแบบแลกเปลี่ยนไปได้ด้วย
อ่า อ่า ก็คือเอาเข้ามาเทรดได้
ใช่ครับใช่ชั้นล่างเนี่ยเป็นเหมือนกับได้โทปัสพี่ป๊อกมาด้วย
อ่าฮะ ครับพี่ อ่าอ๋อ พี่ป๊อก
โทปัสเนี่ยเป็นเหมือนกับ car detailing ที่ดีที่สุดของอังกฤษแล้วกันตอนนี้
อังกฤษ
car detailing ก็ก็ตามชื่อนะครับก็คือถ้าล้างรถอ่ะคือล้างอาชีพมันก็ล้างอ่ะจะ
มันก็ล้าง
ล้างเอ่อขัดอ่าโฟมอะไรเงี้ย
เอาน้ำฉีด ฉีด
น้ำที่ล้างรถเนี่ย กินได้เลยของเขา
กินได้เลย
ผ่านเครื่องกรองมาสามตัวใช่
น้ำอาร์ โอ เป็นน้ำ อาร์ โอ
คือเขาว่าอย่างน้อยแบบเวลาล้างอ่ะ
เออ
มันจะไม่ทิ้งคราบ อ่าคือ
อ๋อ ถ้าน้ำสะอาดมากๆอ่าถ้าน้ำไม่สะอาดบางทีเป็นตะกงตะการนู่นนี่นั่นโน่นอ่า
ใช่ ครับ ครับ detailing ก็คือทุกซอกทุกมุม detail ของรถมันก็จะสะอาด
เอางี้ detailing คือไงเวลาจะล้างเนี่ยไอเนี่ย
อืม
ฝาถังน้ำมันแล้วกัน
เวลาจะ wrap แล้วกันคือมันห้ามเหลือคราบใดๆบนรถก่อนที่จะเคลือบพี
wrap อ่า wrap ใส
พี เอส
wrap ใสอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นคือทุกกระเบียดนิ้วมันต้องเรียบร้อยก่อน
โอ้โหคันนี้เนี่ย
ข้างนอกข้างในอะไรเงี้ยมันต้องเรียบร้อยก่อน
อยากล้างที่นี่ใครจะมาล้างก็ได้ปะ
ครับ คือถ้าเป็นลูกค้าหรือว่าถ้าเป็นคนใน
อ่า
commu มาได้เลยก็นัดแต่คือที่ไม่รับ
อ่าฮะ
walk เนี่ยเพราะว่า หนึ่งคือมันต้องเลื่อนรถสองคือผมอยากเก็บ
อ่า
space ไว้ดูแล
อ่าลูกค้ากลุ่มกลุ่มนี้เท่านั้นลูกค้ากลุ่ม
community ครับครับครับ
วี ไอ พี ของพี่โต้งเท่านั้น
ครับครับ
car detailing ของทับโทปัสเนี่ยเท่าไหร่เอ่ย
ผมล้างให้ฟรี
ล้างให้ฟรี
<laughs> ถ้ามาล้างนะผมไม่ได้คิดเงินครับ
โอ้โห
ครับ
ข้างบนอ่ะแล้วตรงกลางนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นลิฟต์ป่ะเนี่ยพี่
อันนี้เป็นโถงลิฟต์สำหรับเอารถขึ้นไปข้างบนนะครับ
เออ โอ้
คือ ดีไซเนอร์คนนี้ก็ก็เจ๋งเขาบอกว่าให้เอาลิฟต์ไว้หน้าบ้านเลยตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ point แต่ว่า อ่ะลองดูมันมันเก๋ดีคือพอมองขึ้นไปมันเป็นเหมือนโถงแบบ
อ๋อมันก็ได้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยช่องแสงขนาดใหญ่เพิ่มเข้ามา
สวยๆใช่ใช่ใช่
ได้แสงธรรมชาติเข้ามาด้วย
แล้วก็มีดีไซน์ของกรงของอะไรไอไอลิฟต์เนี่ยก็แพงนะแต่ไอกรงเนี่ยแพงเกือบเท่าลิฟต์เลย
ฮะ
มันเป็นแบบเหล็กฉีกลายพิเศษ
ไอ้กงเนี่ยนะ โอ้โหสบาย
มันต้องสั่งทำโอ้โห
สบายใจ ลิฟต์ว่าแพงแต่กงแพงกว่าลิฟต์โอ้โห
เกือบเกือบอะเกือบเกือบจะแพงกว่าคือแบบเออแพงมาก
ไอ้ยา โอเคโอเคโอเคพี่โต้งนำ
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนครับได้เลย
ชั้นสองดีกว่าป่ะ โอเคขึ้นมาชั้นสองพี่โต้งโอ้โหขึ้นมาโอ้โหสวยสวยมากชั้นหนึ่งสวยแล้วชั้นสองสวยกว่า
ครับ ชั้นนี้เหมือนเป็นโซนที่ผม อยู่จริงเลย
อยู่จริง
ครับ
อันนี้เหมือนกับเป็นห้องนั่งเล่นของพี่เหรอ
ใช่ครับคือ
โอเค
บ้านที่ผมนอนเนี่ยมันอยู่ใกล้มาก
อ่า
อ่าแล้วก็ คิว ซี ก็อยู่ใกล้มากเราใช้ชีวิตแบบให้มันได้จริงๆดีกว่า
อ่า
ก็คือตอนแรกอะที่ผม ทำหลังเนี้ยเพราะแฟนผมเขาถามว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้ทำในโรงรถอีกบ้าง <laughs> ผมก็เลยบอกถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยผมขอสองอย่างก็คือโซนนั่งเล่นเนี่ยผมอยากได้ชิมกอล์ฟ
อ่า
กับผมอยากได้บาร์
อ่า อ่า
ที่เอาไว้แบบ entertain เพื่อนเวลาแบบมานั่งคุยนั่งดื่มกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าเรียกว่าครบจบในที่เดียวไม่ต้องไปที่อื่นเลยอ่าที่แรกที่เราจะไปเนี่ยในสามอย่างเนี่ยบาร์โซนนั่งเล่นแล้วก็กอล์ฟเลือกอะไรก่อนดี
ครับ มามาแล้ว ครับ เดี๋ยวให้กินกาแฟก่อนดีกว่า
อ่าไปกินกาแฟกันก่อนปะตามเรามา
ครับ เครื่องนี้เป็น La Marzocco X กับ Porsche
Porsche โอ้โหก็มีความเป็นนายวันวัน Porsche
ใช่ เก้าร้อยสิบเอ็ด ตัวทั่วโลก
แน่นายวันวันก็
รับอะไรดีครับ
ไอซ์อเมริกาโน่
อเมริกาโน่เย็น
อันนี้เพิ่งกินมานะเมื่อเช้าแต่เอาอีกได้เอาเอาให้ตื่น
อ่า ต้องลองหน่อยกาแฟของนายวันวัน ตอนนั้นพี่ไปอังกฤษอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย
เออ
you can fake passion เนี่ย มันเป็นแบบพี่ไปเล่าเรื่องที่คนอังกฤษแบบพวกเก็บรถลึกๆอ่ะ
อ่าฮะ
คุยเล่นกันอ่ะ
อ่า
แล้วเขาถาม you ทำอะไร ผมก็เล่าว่าเออเนี่ยผมทำตึกนี้อยู่
เออ
แล้วบอกโห you can fake your passion แบบ
อ่า
แววตาออก
อ่าคุณไม่สามารถโกหกเรียกว่า
เวลาเล่าเรื่อง
passion ของคุณได้นะครับโอ้โหอันนี้เรียกว่าเป็น quote ที่แบบเจ๋งมากๆเลยอยู่บนนี้เลย
เออใช่ใช่ อืม อืม
เรียกว่าเป็นไอซ์อเมริกาโน่แม่น้ำแข็งก็ไม่ใช่น้ำแข็งกาแฟนะ ไม่ใช่น้ำแข็งกาแฟนะ
<laughs> ทำไมคุณรู้
ฮะถาม ChatGPT มา
เออ เมื่อกี้เขาจับแก้วเขามือสั่นเลย
เมื่อกี้ถาม ChatGPT มา
เออ กาแฟเก้าหนึ่งหนึ่งจะแรงนิดนึง
แรงเหมือนเครื่องยนต์ของ Porsche ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้จริงๆผมเลือกเม็ดเองนะ มันจะ
อ่าเป็นเม็ดอะไรของอะไร
เข้มตอนแรกแล้วก็ตอนหลังมันจะมีแบบหวานๆในคอนิดนึงอืม
อ่าใช่อ่าตอนแรกคือกินเข้าไปเนี่ยรู้เลยว่าโอ้โหวันนี้อาจจะไม่ได้นอน
<laughs> ไม่เพราะว่าพี่ผมอะชอบดื่มกาแฟทุกวันก็ดื่มวันละแก้วสองแก้วเงี้ยก็
อืม อืม
เลยรู้ว่าเออจริงๆแบบมันก็เราทำเป็นบาร์อะอย่างน้อยมันก็ต้องมีเครื่องดื่มเสิร์ฟแล้วคือกลางวันอ่ะก็ต้องกินกาแฟก็เลยนี่แหละลงทุนกับเรื่องกาแฟนิดนึง
อืม อืม โอ้โหโหทีวีใหญ่มากปกติกลางคืนก็มาดูที่นี่เหรอ
ดูบ้างคือถ้าไม่ได้คือจะมีแบบ
อ่า
poker night กับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ก็ก็นั่งเออนั่งคุยนั่งเล่นกันแล้วก็
อ๋อโป๊กเกอร์ก็มาเล่นนี้ อืม
ดูกอล์ฟเชียร์กอล์ฟดูบอลอะไรเงี้ยครับ
อืม เกือบจะไปอีกโซนหนึ่งแล้วสะดุดตาอันนี้คือ
อันนี้เป็นดีไซน์ของพี่ผมอะนะที่ทำแบบพี่อนัทก็เขาทำเป็นเหมือนเฟรมยักษ์อะครับจากกำแพงลงไปที่พื้น
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงเนี้ยแบบเป็น wording กวนๆของเขาอะจริง background ก็เป็นเกี่ยวกับ Porsche ทั้งหมด
อือฮึ
แต่ว่า wording สีแดงตรงนี้เขาเขียนว่า Mom I am a rich man <laughs> บอกแม่ว่ามีตังค์แล้วแม่อืม
อ่า <laughs> เออไม่มีตังค์ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
น่ารักน่ารักอืม
ไอซ์อเมริกาโน่ตอนนี้เรียกว่าตื่นยันตีห้าพรุ่งนี้ไม่ต้องหลับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
เกินไป
อ๋อ
โอเคนี่โซนที่สามของชั้นสองแล้วกันก็คือเป็นโซนกอล์ฟนะโอ้โห
ครับ
มาใช้ Trackman
ครับ
อันนี้คือเอาไว้ซ้อมเองเพื่อจะกินตังค์เพื่อนๆในก๊วนหรือยังไง
คือจริงๆ ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้ใช้ TrackMan แต่ว่า
<laughs> ทำไมแล้วไง
ลูกลูกชอบตีแล้วมีเกม
อ๋อ
ผมว่าอันนี้มัน match กว่า
อ่าโอ้ห้องก็เจ๋งเลยก็แหมว่าแล้วทำไมถึงเพื่อนๆเพื่อนๆถึงเสร็จพี่โต้งทุกคน
<laughs> ตีไหม
ฮะให้ตีด้วยเหรอผมใส่สูทมานะ
ก็น้องๆเขาอยากให้เราตี
อ่าน้องๆอยากให้ตีก็เอาถอดได้
นี่ Carnival collab ให้นะครับ
อ่าอันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษสำหรับ
ถุงนี้
ไนน์ วัน วัน Special Selection
ทำแค่สิบเก้าใบ
X กับ Carnival อืม
นี่เป็นคนตีกอล์ฟที่ใส่ชุดหล่อที่สุดที่ผมเห็นมาแล้วเนี่ย
ตกน้ำป่ะวะเนี่ย
โอ้โห ชั้นยอด
น้ำมาเหอะ
โอ้โหท้าผิดคน ท้าผิดคน
พอได้นะ พอได้นะ
โอ้ยอมเลยว่ะ อาร์ต
พอได้นะ
ผมไม่ต้องตีแล้วดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โห คุณอาร์ตเขากดดันมาก
นี่ เป็นยังไงบ้างอ้าวโอ้โหสู้ได้นะ
พอสู้ได้นะ ถึงไหมเนี่ย
ใครพัดก่อน
น้ำแล้วน้ำ โอ้โหสุดยอดต้องยอมคุณใส่ผงเนคไทผมยอมแพ้ครับ
แม่ โอ้ แม่ อ่ะดูรถบ้างเมื่อกี้ตีกอล์ฟไปแล้วอันนี้
ครับ
ให้พี่โต้งอธิบายคันนี้หน่อยนึง
คันนี้เนี่ยรถ
ของใครของพี่เองป่ะ
รถผมเลย
อ่ารถพี่โต้งเองคันนี้คืออะไรพี่
ครับ เก้าเก้าเจ็ด Carrera โฟร์ เอส Cabriolet
อือฮึ ตัวนี้เป็นตัว พี ดี เค แล้ว
ใช่ครับ Mark ทู
อ่า
แต่คันนี้มันเป็นสีพิเศษ
Mark ทู อ่า
ในยุคมันเรียกว่า Macadamia Nut Brown
โอ้โหใครที่ชอบกินถั่วนะต้องคันนี้
<laughs> สีเนี้ย ผมอยู่ในวงการรถมา ยี่สิบ กว่าปีอะ
อ่าฮะ
เห็นสีนี้สองคันในประเทศเท่านั้น
อ่า ก็คือคันนี้ที่จอดอยู่นะก็แล้วมีคันหนึ่ง
ใช่ ไอ้คันเป็นเทอร์โบ Mark วัน
โอ้โหคือเอาเป็นว่า Porsche รุ่นนี้นะครับผมตัวในวันวันตัวเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
ก็ไม่เรียกว่าไม่โหลมีแค่สองคัน
ถ้าสีนี้นะแล้วถ้า Cabriolet สีนี้มีคันเดียวในเมืองไทย
อ่าสีนี้ อ่า คันนั้นเป็นเทอร์โบแต่หลังคาแข็ง
Mark วันครับ
อ่า Mark One หลังคาแข็งอันนี้
ครับ
Mark Two แล้วนะ เป็นพี
Mark ทู
ดี เค แล้ว Mark One ไม่ใช่
ครับ
พี ดี เค
คันนี้ option แบบเต็มที่สุดของรุ่นเลยมีเบาะเย็น
อืม
มีเบรกเซรามิก มีอะไร
ฮะ
เยอะที่สุดของในยุคนั้นละใช่
คันนี้พี่มีเบรกเซรามิกด้วยโอ้โหใส่มาแบบเต็มกราฟนะ
ครับ คือ เก้าหกสี่ Cabriolet นี่ก็คือเป็น Carrera เนี่ยแหละ แต่เป็นตัวเปิดประทุน
อืม
ซึ่งในยุคเก่าเนี่ย
โอ้โห
ไอ้พวกเนี้ยมันเป็น
โคตรสวยแล้วรถพี่เองวะ
ไม่รถรถคุณท็อปณัฐเศรษฐ์
อ๋ออ๋อพี่ท็อปโอ้โห
ครับครับครับเพื่อนกัน
โอ้โหคันนี้ก็สวย
ท็อปก็ดูแลมาดีมาก แล้วก็ fully restore มาแบบ
โอ้โห
ทำทุกร้านที่เป็นร้านที่ของดีอะ
อ่า
ครับ ทุกการ service เขามีใบเสร็จหมดเลย
อือหือ
รถท็อปเขาเนี้ยบ
โอ้โหคันนี้ กิ๊ก
ใหม่มาก
เหมือนกับเก้าหกสี่ออกป้ายแดงมาเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน
อ่าใช่
คันนี้ก็ใหม่ขนาดนั้นนะ
แพงกว่า เก้าเก้าเจ็ด อีกนะ
อ่าแน่นอนใครที่เล่นในรถ
<laughs>
Porsche Classic ผมว่า Porsche Classic ในไทยเป็น Porsche Classic ที่แพงที่สุดในโลก
ใช่
อ่ามีประเทศเดียวในโลกอ่ะที่แพงขนาดนี้
ใช่ ใช่ใช่ภาษีนำเข้าบ้านเราแพงครับ
แล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนี้
เพราะมีกลุ่มคนเล่น
อ่า
แล้วก็ใช่
มีตลาด
เพราะมีกลุ่มคนเล่น มีกลุ่มคนที่มองว่ารถคลาสสิกน่าเก็บ ก็เลยราคามันก็ขึ้นขึ้นกันมาเรื่อยๆ
คันนี้เท่าไหร่พี่ตรง
คันนี้ประมาณ เก้า ล้าน
เก้าล้านนะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งของที่นี่เนาะ
คืออันนี้
มันจริงๆมันคืออะไรพี่
อันนี้เป็นดีไซน์ของสถาปนิก
อ่าฮะ
ก็ใครชอบเดี๋ยวผมแปะ
อ่า
แปะไว้ให้เป็นรุ่นพี่ผมชื่อเขาทำ
เอา
Interior Designer ชื่อ As Built เขาก็ จะเป็นคนคุมโทนของของตึกนี้ทั้งหมด
as built โอ้โหโอ้โหอันนี้
อันนี้เป็น
พิเศษยังไงพี่
ได้การร่วมงานของ บี แอนด์ โอ
อ่า
บี แอนด์โอ ก็คือเครื่องเสียงตึกนี้ทั้งหมดใช้ บี แอนด์ โอ หมดเลย
โอ้โห
คือสามารถลิงก์เพลงทุกชั้นเนี่ยสามารถเปิดเพลงพร้อมกันเป็นเสียงเดียวกันได้ แล้วก็
อืม
พอเขา วางไว้แต่ละจุดอย่างตรงบาร์ก็มีใช่ไหม
อ่า
ตรงหน้าทีวีก็มีมันๆอ่ะดูบอลก็สนุก
อ่า ก็คือลิงก์ทั้งหมด
ฟังคอนเสิร์ตก็สนุกอะไรแบบเหมือนกับทุกอย่างที่เป็นเสียงเพลงเนี่ยมันจะ
อ่า
syn synchronize กันทั้งตึกไว้มันดีอ่ะ
โอเคโหชั้นสองเรียกว่าเจ๋งมากๆยังมีอีกสองชั้น
ครับ เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปดูชั้นต่อไปไปขึ้นลิฟต์เลยครับ
อ่าพาไปดู ชั้นต่อไป อ่าโอ้โหลิฟต์ก็เจ๋งแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวลิฟต์ก่อน <laughs>
นายวันวันหมด
ครับ
ขึ้นมาชั้นสี่อันนี้คืออะไรพี่โต้ง
ชั้นนี้เป็นชั้นของพี่โจ กับคุณบอยเพื่อน
อ๋อเพื่อนโรงเรียน
คือ เออบังเอิญรู้จักกันด้วย
บังเอิญเออผมไม่รู้เลยวันนี้เพิ่งมาเนี่ยตอนแรกแสงเข้าแบบจำหน้าเพื่อนไม่ได้เพื่อนเดินมาใกล้ๆจำได้เลยเออ
เออ <laughs> ก็คือชั้นเนี้ยสนุกก็คือเขาเป็นแบบธีมที่มีทั้งปอร์เช่แล้วก็ non ปอร์เช่
อ่า
คือเอาอะไรมาแลกก็ได้ที่ที่ที่เจ๋งคือนาฬิกา
อะไรมาแลกก็ได้ เอาได้เหรอ
ก็ได้ด้วย
งานอาร์ตก็ได้
ได้ถ้าถ้าถ้าคือ
อ่าถ้ามีมูลค่า
แล้วถ้าคุยกัน มี เหมือนกับ passion เดียวกันไปใน way เดียวกัน art toy นี่ไม่รู้นะ
อาร์ตทอยก็ได้ อาร์ตทอยไม่รู้
<laughs> อาจจะเป็น
ตีราคาไม่ได้
decoration
ไม่
<laughs> ชั้นสี่เนี่ยเป็นชั้นเรียกว่าชั้นอิสระก็แล้วกันเป็นเหมือนบ้านของเพื่อนอีกหลังหนึ่งเพราะฉะนั้นจะมีแบรนด์ต่างๆเยอะแยะ
อืม แน่
พวกนี้ก็เป็นของ rare นะ Fiat Abarth สีเหลือง
โอ้คันนี้ คันนี้ขับดีจัด
ครับ
ตอนแรกมีมินิอยากจะเปลี่ยนเลย
เออใช่ Fiat Abarth มันนะมัน
ตอน ใช่ มันดีกว่ามินิเยอะเออขับดีมากเป็นรถที่ขับดีมากขับสนุก
ขับมัน แล้วก็ detail แบบ Ferrari หมดเลย
คันนี้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ร้านกลางๆนะ
เอาก็ไม่ตกเลยนะ
ใช่ครับ นี่ก็มีจากกัว
เออ
F-Type
อืม
แล้วก็มีเนี่ย ตัว Rare Nismo Edition
โอ้โห เฮ้ย
Nismo แท้นะ Nismo เขาทำจำนวนจำกัด เขาเคลมว่ามันจะเป็น last Nismo ใน อาร์ สามสิบห้า
อ๋อ
ก่อนที่ อาร์ สามสิบห้า จะหยุดผลิตครับ
จะไม่มีแล้วโอ้โหอันนี้ของพี่เองป่ะหรือของคนอื่น
นี่ชั้นนี้ของพี่โจ
อ๋อของพี่โจ
นี่นิสโม
อืม
ก็หมายถึงว่าตอนออกใหม่ๆอะประมาณเกือบเกือบสามสิบแต่ตอนนี้คันนี้เจ็ดร้อยกว่าโลเท่านั้นนะครับ
อ่ะ
อ๋อเจ็ดร้อย
อ๋อ
ก็ยังไม่
โล
เจ็ดร้อยโลเหลือ
ยังไม่จดทะเบียน
ยี่สิบสอง เอ็ม
เอ่อตอนนี้เหลือประมาณสิบเก้าล้านเก้าก็คือ
สิบเก้าล้านเก้าเท่านั้น
ยี่สิบ มีโปรโมชั่นไหมแบบแลกอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
เอาเอาแบบเล้าๆนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ซื้อรถแถมนาฬิกาครับ
เฮ้ย
นาฬิกาอะไรครับพี่
จริงยังไม่บอกครับอุบไว้ก่อน แต่จริงๆครับ
<laughs>
สวอช
จริงๆอาจจะเป็นไซโก้สักโหลนึงเลยครับ
ว้าย
แซวครับแซวเป็นพวกปาเต๊ะผู้หญิงสักเรือน
อ่
เฮ้ย
จริงครับ
า
โหอย่างนี้
twenty-four สักเรือนหนึ่งเอาของที่มีค่า
อะไรอย่างนั้นครับ ครับ
มาเทรดกันได้
มีนาฬิกาที่ไม่ได้ใส่อ่ะพี่ก็บอกโจ้ไว้ว่าเออพี่อยากได้เป็นเปลี่ยนเป็นปาเต้รุ่นอะไรอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องเล่า
อืม อืม
detail นะแต่ว่าเขาก็ทำให้ได้แบบเราแค่บอกรุ่นที่เราอยากได้บอกกับเขาไว้เดี๋ยวเขาก็จัดให้
อ่า
เขามีหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งที่น่ารักก็คือคุณบอยเดี๋ยวแนะนำให้
ไม่ เขาเป็นเพื่อนกัน
บอยบอยท่าพระจันทร์น่ะนะ
อ่ะใช่
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อที่มีอ๋อ
สวัสดีครับ
เขาเรียกผมว่าหนนผมเรียกเขาชื่อจริงชื่อปรัชญาใช่อันนี้ผมก็ถามเขาหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้เจอกันมาโหต้องมียี่สิบปีอะใช่ยี่สิบปีแต่ช่วงนี้ดีมากนะใครที่จะเข้านาฬิกาเป็นช่วงที่ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้ในในเรื่องของ variable ราคาลงมาค่อนข้างเยอะแหละ แล้วก็ของนักสะสมเนี่ยก็เริ่มเก็บแล้วก็เริ่มสะสมค่อนข้างเยอะละ
โอเค
ห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องห้องเขาเรียกว่าเหมือนห้อง secret room นิดนึงว่ามันจะเป็นของสะสมมาก็เชิญดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวไป
Secret Room เอาแป๊บนึง
นี่ครับ
Secret Room นี่มีลาบูบูไหมเนี่ย
กล่องจุ่มกล่องจุ่ม
<laughs>
กล่องจุ่มโอ้โหเข้ามา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แม่เวอร์ไทม์นี่มี อาร์ เอ็ม เนอะ
ส่วนตัวพวกนี้ก็จะเป็นนาฬิกาใน part บางส่วนก็จะเป็นลูกค้าเนี่ยก็นำมาแลกเปลี่ยนของสะสมด้วย
มาฝากไว้อ่า
แล้วก็มีมาฝากไว้ด้วยแบรนด์หลักๆก็จะเป็น Rolex Patek เอ พี รวมไปถึง Richard Mille ด้วย
อ่าถ้าเกิดจะเลือกที่จะสะสมให้เลือกหนึ่งแบรนด์เพื่อเป็น passion for investment คุณบอยจะเลือกอะไร
ถ้าเป็น passion for investment ผมเลือกเป็น
หนึ่งแบรนด์
Patek Philippe ด้วยเหตุผลที่ว่า Patek Philippe เนี่ยเราสามารถใส่ได้ทุกโอกาสมันเรียบแต่มันหรู แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนให้ให้ความเชื่อถือกันมานานนะครับ แล้วก็ในเรื่องส่วนของ variable เนี่ยคือคงที่มากๆ
อืมอยากมีนาฬิกาเรือนแรกเอาอะไรดี
ถ้าเรือนแรกๆเลยก็แนะนำว่าเป็น Rolex ถ้า invest กับ Rolex ที่แนะนำราคาเบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้เริ่มอยู่ประมาณสัก สามแสน บาท คุณจะได้ Rolex Sport Submariner Date นะครับก็อันนี้ใส่ได้ทุกฟังก์ชันทุกโอกาส
อ่า
ถามว่า floor แล้วหรือยัง แต่ต้องบอกว่าราคาเนี้ยมันคงที่มา สอง ปีละ
อ่า
ถึงแม้ว่าถ้ามองไปในเรื่องของราคา ถ้าลงก็ลงไม่เยอะ แต่ว่าณตอนนี้ราคารวมไปถึง
อืม
Rolex Patek เอ พี เนี่ย พวกนี้ราคาเริ่มกลับขึ้นมา
อันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ยอันนี้
อันนี้ก็ทางเราจะอยู่ชั้น สี่ ของ คิว ซี Performance เป็นอีก part หนึ่งก็จะเป็นสามารถ search ได้ในทาง Instagram ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น คิว ซี Watch แล้วก็ underscore P F M Performance ครับคิว
อ๋อ
ซี Watch Performance เป็นอีกไลน์หนึ่งเลย
โอเคเป็นอีกลายหนึ่ง
ใช่ ในส่วนของเรื่องของ คิว ซี Watch Performance เนี่ยไม่ว่าในเรื่องของการเทรดแลกเปลี่ยนก็เรายินดีให้คำปรึกษาหมด
อืม ผมว่าคนอยากรู้แล้วกันคุณบอยสมัยนี้ใส่อะไรมา
ครับตัวนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว เอ พี สองหกสามสามหนึ่งเป็นรุ่นของ
ตัวนี้
ไอ พี เป็น Limited ห้าร้อย
อ่า
เรือนในโลกนะครับจะเป็นสาย
อ่า
Collection Collector หน่อยครับ
อ่า
ตัวเนี้ยผมอ่ะที่ทำขายมาจะเจออยู่แค่ประมาณสัก สอง เรือน เพราะว่ามันผลิตน้อยจริงๆ สอง ล้านบาทสามารถจับต้องได้แล้วครับ
อ่าแล้วเมื่อก่อนตอนพีคเท่าไหร่
ตอนพีคเคยขึ้นไปถึง ห้า ล้านบาทนะครับเรือนนี้
โอ้โห ใครซื้อตอนพีคเรียกว่าเสียใจนะ
ใช่
ใครที่มีนาฬิกาแล้วกันอยากจะเปลี่ยนเป็นรถอยากจะเปลี่ยนอะไรที่นี่
ยินดี
จัดการให้ได้โอเคเรียกว่าวันนี้เนี่ยเดินครบทั้งสี่ชั้นของ ไนน์ วัน วัน Special Selection
ครับผม
โอ้โหวันนี้ผมว่ามันเป็นความฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันมาที่นี่บอกเลยโคตรมีความสุขเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โหพี่
ขอบคุณน้องอาร์ตแล้วก็ทีมงานแล้วก็รายการที่มาเที่ยวบ้านใหม่ของพี่
ครับ ครับ อ่าใช่คือแบบมาทุกครั้งก็เหมือนกับโอ้มันมันเหมือนกับมีความสุขอ่ะเป็นสองชั่วโมงที่มีความสุขมากๆได้เจอแบบสิ่งที่เราชอบเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมก็อันนี้ให้พี่โต้งฝากนิดนึงแล้วกันใครที่ อยากจะมาเป็นลูกค้าหรืออยู่ใน community ของ ไนน์ วัน วัน Special Selection ต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
เอาเป็นว่าก็นะครับ ไอ จี Facebook
ได้ครับ
เอ่อ nine one one Special Selection แต่ถ้าชอบแบรนด์อื่นๆก็
โอเค
คิว ซี Special Selection
อ่ามีเรียกว่าครบแล้วกัน
ครับ
นะครับผมใครชอบแบรนด์อื่นๆก็ไปที่ คิว ซี Special Selection นะครับผมถ้าเจาะจง
ครับ
Porsche ก็ ไนน์ วัน วัน Special Selection นะครับผม
Special ครับผม
อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนเนี่ยยังไงฝากติดตามชม Menstory ใน อี พี หน้าด้วยวันนี้ขอบคุณพี่โต้งมากๆครับ
ขอบคุณครับอาร์ตขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
พาลงลิฟต์รถเลย
รีบรถเลยนะ